สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับพบกันอีกครั้งกับ TomStory Car X Lifestyle นะครับ มาใน EP นี้ครับ เรามากับเจ้า BMW 520d M Sport Pro นะครับ อีกหนึ่งรุ่นจาก BMW ครับ กับความเป็นซีรีส์ 5 ที่มีการ model change แล้วก็เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ กับรหัสตัวถัง G60 เจ้าคันนี้จะมีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวตามทอมไปลุยกันเลยครับ แล้วรุ่นที่เรานำมาในวันนี้นะครับ นี่คือ 520d M Sport Pro นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะฮะที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซล มาด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบนะครับผม Twin Power Turbo นะครับ บวกด้วยมอเตอร์เล็กๆ เป็น Mild Hybrid 48 โวลต์นะครับ ให้พละกำลังอยู่ที่ 197 แรงม้า กับ torque เหลือ ๆ เลยทีเดียวครับ ที่ 400 นิวตันเมตรนะครับผมถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ขับได้ดีทีเดียว เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไป test drive กันด้วยนะกับเจ้าคันนี้นะครับผมด้วยการเปลี่ยนแปลงใหม่ในครั้งนี้นะครับผมถือว่าน่าสนใจทีเดียวเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันเลยดีกว่านะ เริ่มจากด้านหน้ากันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ นี่คือดีไซน์ด้านหน้าใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในส่วนของไฟหน้าเองนะครับผมที่มี daytime running light เนี่ยที่ออกข้างซ้ายและขวานะครับเป็นเหมือนลูกศรบริเวณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราสังเกตครั้งแรกเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไม daytime มันเล็กจังเลย แต่ BM เนี่ยเขาจับจุดเด่นของความเป็น kidney grille ทางด้านหน้าไตคู่บริเวณนี้ใส่ Iconic Grille เข้ามาให้เราด้วยนะครับ ดังนั้น Iconic Grille บริเวณไตคู่ด้านหน้า รวมไปถึง Daytime Running Light นี้ คือเป็นส่วนเดียวกันทำให้เวลาเราขับขี่ตอนกลางคืนเนี่ยเจ้าคันนี้จะดูสวยงามมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นการจับ จุดเด่นของ BMW มานำเสนอได้น่าสนใจทีเดียวกับ Daytime Running Light ของเจ้าซีรีส์ 5 ใหม่คันนี้นะครับผมขยับลงมาด้านล่างครับ ให้เซ็นเซอร์มาแบบครบๆเลยนะครับ รวมไปถึงกล้องหน้าที่ให้มาด้วยนะครับใน 520D คันนี้นะครับผมในส่วนของดีไซน์ด้านหน้าเองนะครับ เราจะเห็นว่าเครื่องยนต์ยังเป็นดีเซลเนาะดังนั้นเนี่ยเขาจึงมี flap มาให้เราด้วยนะครับ เป็นแบบ Active นะครับ ก็คือว่ามีการปรับเปลี่ยนเวลาที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ยเจ้า flap ตัวนี้จะเปิดออกมาเพื่อรับลมไประบายความร้อนของเครื่องยนต์นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราจอดอยู่แบบนี้เขาก็จะปิดนะครับผม สีที่เรานำมาเป็นสีขาวครับ ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะ รวมไปถึงไฟหน้าเป็น LED เต็มระบบนะครับผมแล้วก็เป็น Active LED อีกด้วยนะครับ เปิดไฟสูงไฟต่ำอัตโนมัตินะครับ ก็ให้มาแบบนี้เลยนะครับ ขยับมาด้านข้างครับ ลายล้อใหม่สวยงามจริง ๆ อันนี้ผมต้องบอกเลยว่าผมชอบมาก ๆ นะ รวมไปถึงคาลิเปอร์เบรกไซส์ใหญ่นะครับเป็นสีแดงมาแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ขอบใหญ่มากๆให้มาถึงขอบ 20 เลยทีเดียวนะครับรวมไปถึงซีรีส์ยาง 2 4 5 40 20 ในล้อหน้านะครับต้องบอกว่าเจ้าคันนี้ขับเคลื่อนล้อหลังซีรีส์ยางของเขาไม่เท่ากันถึงแม้ว่าขอบล้อเนี่ยจะเท่ากันคือขอบ 20 นะครับเดี๋ยวเราคงไปดูล้อหลังกันต่อนะขยับมาด้านข้างครับ มีแบช M สวยงามชัดเจนนะครับบ่งบอกถึงความเป็น M Sport Pro ได้เป็นอย่างดีครับกระจกมองข้างไฟเลี้ยวบริเวณนี้รวมไปถึงกล้องด้านข้างมีมาให้ด้วยเราจึงสามารถมองกล้องแบบ 360 ได้ด้วยจากเจ้าตัวนี้นะครับมี blind spot มาให้นะครับรวมไปถึงชายด้านล่างเองเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาตัดขอบด้วยสี gloss black นะครับผมก็เรียกว่าการดีไซน์เนี่ยไปในแนวทางเดียวกันทางด้านหน้าด้านข้างและรวมไปถึงด้านหลังด้วยนะที่เปิดประตูแบบซ่อนแบบนี้ครับผมเราสามารถที่จะล้วงแบบนี้นะเพื่อเปิดประตูได้ถ้าเกิดคุณมีกุญแจอยู่ในกระเป๋าก็เปิดได้เลยนะครับแบบนี้สวยงามเลยทีเดียวแล้วก็มีไฟส่องสว่างบนพื้นให้เราด้วยนะซึ่งไฟส่องสว่างเนี่ยอาจจะมี ระยะของการทำการเนี่ยไม่ได้กว้างมากเพราะว่ามันถูกซ่อนอยู่ข้างในบริเวณนี้นะครับมันถูกบังคับโดยที่เปิดตรงนี้ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้กว้างมากเวลาคุณเดินมาที่รถแต่มีมาให้อยู่บริเวณด้านใต้นี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับขยับมาต่อทางด้านหลังครับในส่วนของด้านหลังเองเมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่าด้านหน้าให้ซีรีส์ยางมาที่ 245 ส่วนล้อหลังให้มาถึง 275 เลยทีเดียวนะครับกับซีรีส์ยาง 275 35 20 นะครับเป็นยาง P0 แบบนี้มาจากโรงงานเลยนะครับรวมไปถึงคาลิเปอร์เบรกสีแดงชัดเจนหล่อมากๆลายล้อแม็กสวยงามเป็น M แบบนี้มาเลยนะครับผมว้าวอันนี้ถือว่าสุดยอดทีเดียวมาต่อกันที่ด้านหลังครับในส่วนด้านท้ายเราจะเห็นว่าดีไซน์ของไฟท้ายเนี่ยจะดูเพรียวค่อนข้างเพรียวเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งมันก็จะไปรับกับไฟหน้านะครับผมแล้วก็รวมไปถึงเส้นสายต่างๆเนี่ยก็ดูพรีเมียมดีทีเดียวนะอันนี้ผมต้องยอมรับว่าด้วยรถ body ทั้งคันเนี่ยเราจะเห็นว่า BMW เนี่ยดีไซน์ซีรีส์5เนี่ยให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นรถซีดานที่ไซส์ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าดีไซน์ออกมาเส้นสายเพรียวแบบนี้มาทำให้รถดูสปอร์ตแล้วก็ดูเตี้ยมากขึ้นซึ่งจริงๆแล้วโดยรวมเนี่ยผมถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะด้านหลังเขามี ducktail มาให้ด้วยนะครับเป็นสีดำ gloss black แบบนี้เลยก็สร้างความสปอร์ตได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ขยับมาต่อกันที่ด้านล่างครับ BMW เลือกสี gloss black นะครับเพื่อเป็นการตัดกับสี body รถนะครับแล้วก็เป็นบริเวณของส่วน diffuser บริเวณนี้ด้วยนะครับก็สร้างความสปอร์ตได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่าพื้นที่เก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างมากๆเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมสามารถเปิดได้จากด้านหลังเองนะครับด้านในจากรีโมทรวมไปถึงมี kick sensor ให้เราด้วยนะครับผมพื้นที่ค่อนข้างกว้างมากๆนะครับสามารถใส่ถุงก๊อฟใบใหญ่ๆได้แบบ สบายๆเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็พื้นที่บริเวณนี้เนี่ยนะครับผมถึงแม้ว่าจะใหญ่แต่แหมแอบติดนิดนึงนะมันไม่ได้เป็นแฟลตนะฮะจะเป็นหลุมลงไปอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับบริเวณนี้มีกล่องใส่ของให้เราด้วยนะครับผมก็ถือว่าให้มาทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับคุณผู้ชมครับถือว่าใส่ได้ค่อนข้างเยอะนะอันนี้ใส่ได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับโดยรวมภายนอกประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้า 520d M Sport Pro คันนี้ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันหน่อยดีกว่านะว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง BMW ใส่เทคโนโลยีอะไรให้เราบ้างไปด้านในกันต่อเลยครับ ขยับเข้ามาในส่วนของด้านในครับ ตอนนี้เราสตาร์ทไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม โดยรวมด้านในเนี่ยผมถือว่าเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะนะสำหรับเจ้า 520D คันนี้ครับ กับความเป็นซีรีส์ 5 ใหม่กับบอดี้ตัวถัง G60 เนี่ยนะครับเขาให้เป็นจอ Curve Display มาแล้วนะครับผมเรียกได้ว่าค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะฮะ แบ่งเป็น 2 part ฝั่งซ้ายมือกับ Infotainment ทั้งหมด แล้วก็ฝั่งขวามือเป็นในส่วนของมาตรวัดทั้งหมดนะครับ ใครที่ขับ BMW รุ่นใหม่ๆเนี่ยผมเชื่อว่าคุณจะคุ้นชินกับเจ้าจอ Curve Display นี้อยู่แล้ว รวมไปถึงการนำเสนอ interface ต่างๆเนี่ยนะครับก็ใช้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมสิ่งหนึ่งที่อยากให้คุณผู้ชมสังเกตเลยนั่นก็คือในเรื่องของกล้องตอนนี้เราเปิดกล้องอยู่เนี่ยนะครับผมคุณภาพของภาพเนี่ยอันนี้ดีมากๆ อันนี้ผมค่อนข้างชอบเลยทีเดียวนะครับถือว่าเห็นชัดเจนทั้งด้านหน้าด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังเลยทีเดียวนะครับเรียกว่ามอง 360 เนี่ยได้แบบเต็มที่เลยทีเดียวครับแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของแอร์เองเนี่ยนะครับก็จะถูกฝังไว้ด้านในนะจะไม่มีในส่วนของปุ่มกดที่เป็นแบบ mechanic อยู่ด้านนอกแล้วนะครับดังนั้นเวลาคุณจะปรับระบบ แอร์เนี่ยจะต้องปรับจากด้านในหน้าจอนี้ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็แอร์เนี่ยแยกซ้ายขวาด้วยนะครับเป็น Dual Zone ด้านหน้านะแล้วก็ปรับได้ทั้งอุณหภูมิ แล้วก็แรงลมจากด้านหน้าบริเวณนี้เลยนะครับผมก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกไว้นิดนึงนะคุณผู้ชมนะถามว่าดีไหมที่ใส่ไว้ข้างในก็ถือว่าโอเคแหละแต่เวลาถ้าเกิดสมมติคุณอยากจะเปลี่ยนอุณหภูมิแบบกระทันหันหรือว่าอยากจะปรับเปลี่ยนเลยเนี่ยบางทีก็อาจจะค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าคุณจะต้องกดเข้ามาใช้งานในระบบ interface ที่ BMW ให้มานะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็แอบนิดนึงถ้าเกิดย้ายปุ่มแอร์เนี่ยมาเป็นตัวช่วยตรงนี้เล็กๆให้เราหน่อยก็จะค่อนข้างครบสมบูรณ์มากๆเลยทีเดียวครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ดูนี่ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับในส่วนของ Ambient Light ครับเป็นดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับเป็นอารมณ์เหมือนคริสตัลทั้งหมดนะครับแล้วก็มีสีของ Ambient Light เนี่ยถูกซ่อนไว้ข้างในก็จะสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับผมตามสไตล์ของคุณนะครับผมใครอยากได้สีไหนอย่างไรก็ปรับเปลี่ยนได้เลย รวมไปถึงสามารถปรับเปลี่ยนได้ผ่านเจ้าตัว My Mode นะฮะที่อยู่บริเวณ iDrive ตรงกลางนี้ด้วยนะครับผมบริเวณของ Ambient Light เนี่ยจะเป็นอารมณ์เหมือนคริสตัลซึ่งจะไปลิงก์กับเจ้าตัว iDrive แล้วก็หัวเกียร์ที่เป็นคริสตัลแบบนี้มาเหมือนกันนะครับ ถือว่าค่อนข้างหรูหรา แล้วก็ดู luxury มาก ๆ เลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ ในส่วนของพวงมาลัยเองนี่เป็นส่วนหนึ่งที่ผมชอบมาก ๆ นะ จับดีครับ จับดี ไซส์กำลังดีสำหรับมือผมนะ ต้องยอมรับครับว่าผมเป็นคนมือใหญ่นะครับ ดังนั้นการใช้พวงมาลัยที่มีไซส์ใหญ่แบบนี้ grip มันค่อนข้างดีและผมชอบมากๆนะ รวมไปถึงด้านหลังมี paddle shift ให้ด้วยนะครับผมคุณสามารถเล่นเกียร์ได้เพราะเจ้าคันนี้มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 8 speed นะครับ ใครที่สังเกตคุณจะเห็นได้เลยนะว่าฝั่งซ้ายมือในปุ่มของpaddle ลบเนี่ยนะครับเขาจะมีคำว่า boost ติดมาให้ด้วยนะครับผมซึ่งเจ้าตัว boost เนี่ยคุณสามารถกดค้างไว้นะครับผม นี่แล้วก็ โหมดต่างๆของรถเนี่ยมันจะถูกใช้งานแบบเต็มประสิทธิภาพ และก็สามารถให้คุณใช้เวลาเร่งแซงได้ประมาณ 10 วินาที เขาจะมีตัวเลขขึ้นให้เวลาคุณขับรถอยู่นะครับ 10 วิ คุณสามารถกดเจ้า boost ตัวนี้เพื่อเพิ่มพลังของรถคันนี้ได้นะครับ ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันนะครับของเครื่องยนต์กับแบตเตอรี่ 48 โวลต์ตัวเล็กๆเนี่ยนะครับผมเขาก็จะให้เรา boost เพิ่มในส่วนของความแรงเข้าไป คุณสามารถเร่งแซงได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ด้านหน้าบริเวณนี้มีที่วาง wireless charging มาให้เราด้วยนะครับ และชาร์จค่อนข้างดีและไวมากๆนะ อันนี้ผมชอบมากๆ วัสดุโดยรวมด้านในดีมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะครับ รวมไปถึงแผงบริเวณตรงกลางด้านหน้าบริเวณนี้นะครับผมเจ้าตัว 520D เนี่ยก็จะให้ texture ที่ค่อนข้างดูสปอร์ตนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น 530e เนี่ยเขาก็จะเป็นอารมณ์เหมือนคาร์บอนไฟเบอร์ไปเลยนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ปรับเปลี่ยนไปเยอะมากๆนะนั่นก็คือในส่วนของช่องแอร์ครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่าเราจะไม่เห็นช่องแอร์อยู่ ตรงนี้เลยนะ เพราะมันถูกซ่อนไว้ทั้งหมดครับ ถูกซ่อนไว้ด้านบนตรงนี้เป็นแนวยาวนะครับ แล้วก็รวมไปถึงด้านล่าง รวมไปถึงฝั่งซ้ายขวาของผู้โดยสารด้วยนะครับ เวลาคุณจะเปิดปิดเจ้าช่องแอร์เนี่ย คุณก็สามารถเลื่อนได้จากบริเวณนี้เป็นระบบ touch ทั้งหมดนะครับ นี่ ตรงนี้เลย แต่หลายคนถามว่า เอ๊ะ เปิดปิดช่องแอร์แล้วถ้าเกิดสมมุติเราอยากจะปรับทิศทางล่ะทำยังไง มันจะอยู่ด้านล่างครับ อยู่บริเวณนี้ นี่ครับ เป็นจอยแบบยางนะ คุณสามารถปรับเลื่อนตำแหน่งของทิศทางลมทิศทางแอร์ได้นะครับ บริเวณนี้ ขยับมาตรงกลางนี้นะครับ ก็มีที่ใส่แก้วน้ำซ้ายและขวานะครับ แล้วก็รวมไปถึงเปิดมาบริเวณนี้ นี่เขามีช่องเก็บของให้บริเวณนี้ด้วยนะ นี่นะครับ เก็บของให้บริเวณนี้ ในส่วนของชุดเครื่องเสียงนะครับ BMW เลือกให้เป็น Harman Kardon มาจากโรงงานเลยนะครับผม ซึ่งต้องบอกว่าเจ้า 520D เป็น Harman Kardon นะ แต่ถ้าเกิดเป็น 530e เนี่ยก็จะเป็น Bowers and Wilkins มาจากโรงงานนะครับ ดังนั้นใครที่เลือกรุ่นไหนก็จะได้เครื่องเสียงตามรุ่นนั้นๆนะจ๊ะ ในส่วนของเบาะเองนะครับ ผมถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ มีความหรูหราแล้วก็ ยังคงให้ความสปอร์ตอยู่ด้วยนะครับ อันนี้ต้องยกนิ้วให้เลยนะ ผมว่านั่งค่อนข้างสบายขับไปไกลๆเนี่ยไม่เหนื่อยมากนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่เบาะแถว 2 ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้างตามไปเลยครับ มาต่อที่เบาะแถว 2 ครับ ในส่วนของเบาะแถว2นี้ผมต้องบอกเลยนะว่าผมไม่ได้ปรับตำแหน่งของเบาะด้านหน้าเนี่ยเลยนะครับ นี่คือตำแหน่งที่ผมนั่งจริงเมื่อสักครู่นี้นะครับผมคุณผู้ชมดู legroom สิครับ โอ้โห เหลือใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ รวมไปถึง headroom เนี่ยก็ถึงแม้ว่าจะเหลือไม่ได้มากนะ เพราะอย่างที่บอกไปนะครับด้วย body ตัวถังเนี่ยของเจ้าคันนี้เขาดีไซน์ให้ดูค่อนข้างสปอร์ตนะครับผมก็เลยทำให้ความสูงของเจ้าคันนี้ต่ำลงมาเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าก็ยังให้ความสะดวกสบายอยู่นะ เพราะด้วยเบาะเองที่ค่อนข้างจมลงไปนะครับทำให้เวลาเรานั่งเองเนี่ยนะครับผมมันไม่ติดหัวมากนัก ผมสูง 182 นะคุณผู้ชม ยังนั่งแบบสบายๆเลย legroom มีให้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของบริเวณนี้ก็มีที่ชาร์จนะครับผม Type C ให้เราด้วยซ้ายและขวาเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครที่อยากจะได้ Entertainment เพิ่มเติมก็จริง ๆ แล้วสามารถต่อจอได้จากบริเวณช่องนี้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็ทำเผื่อไว้ให้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงตรงนี้เนี่ยก็จะมีพอร์ตชาร์จสำหรับ Type C ให้อีก 2 พอร์ตบริเวณนี้นะ ดังนั้นด้านหลังเนี่ยจึงมี 4 พอร์ตนะครับผม ซึ่งด้านหน้าเนี่ยก็ใช้ในส่วนของ wireless charging ไปนะครับ หรือว่าใครที่มานั่งด้านหลังคุณก็สามารถใช้พอร์ตจากตรงนี้ได้นะครับผม ก็ดูค่อนข้างเรียบร้อยแล้วก็ลงตัวแล้วก็ให้มาดีเลยทีเดียวนะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยนะครับมี แอร์แยกอีก 2 โซนนะครับ ดังนั้นโดยรวมของเจ้าคันนี้เนี่ยนะครับผมเขา เป็นรถที่ให้แอร์มาถึง 4 โซนด้วยกันนะครับผมให้มันดีมากๆนะเนี่ยแล้วก็ touch แบบนี้เลยนะ ปรับโหมด ปรับความแรงของแอร์จากตรงนี้ได้เลยนะ ดูสิ ดีมากๆ อันนี้ดีมากๆ ผมยอมรับเลยว่าโอเค นะครับ ปรับเป็น auto ได้เลย touch แบบนี้ มีช่องเก็บของบริเวณนี้ให้ด้วย ว้าว อันนี้ครบครันเยี่ยมมากๆครับ เปิดตรงนี้มาเป็นที่วางแขนแล้วก็มีที่ใส่น้ำซ้ายและขวานะครับผม โดยรวมด้านหลังถือว่าผมว่านั่งสบายนะ ผมชอบนะตำแหน่งประมาณนี้นะครับตำแหน่งประมาณนี้มีที่จับมาให้นะครับ มีที่ห้อยของด้านหลัง แล้วก็รวมไปถึงมีม่านมาให้ด้วยนะ มีม่านมาให้ด้วย แล้วก็กระจกด้านหลังก็มีม่านไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ สามารถปรับได้จากด้านหน้านะ มีปุ่มกดเพื่อที่จะสามารถปิดม่านไฟฟ้าได้นะครับผม โดยรวมผมถือว่าสามารถได้ดั้งได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะสำหรับเจ้าซีรีส์ 5 คันนี้ครับ นี่คือภายนอกและภายในทั้งหมดครับ ของ BMW 520d M Sport Pro คันนี้ครับ เดี๋ยวเราไปลอง Test Drive กันหน่อยดีกว่านะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง 197 แรงม้ากับ torque 400 นิวตันเมตร บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้า 48 โวลต์ จะให้ความรู้สึกอย่างไรในการขับขี่ จะพอไหม 197 ม้า ไปลุยกันครับ โอ้ เอาละคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่หลังพวงมาลัยนะฮะของเจ้า BMW 520d M Sport Pro ครับให้พละกำลังที่ 197 แรงม้า และ torque ที่ 400 นิวตันเมตรเนี่ยนะครับโอ้โหเมื่อกี้ คุณผู้ชมเห็นไหมแค่ผม kick down นะฮะกับโหมด Personal เนี่ยนะครับผมต้องบอกว่า สามารถที่จะ ทะยานพารถ size body ใหญ่ๆ อย่างเจ้าซีรีส์5เนี่ยไปได้แบบสบายๆเลยนะครับ กับตัวเลขแรงม้าที่ 197 แรงม้าเนี่ยฮะตอนแรกแอบกังวลอยู่เหมือนกันนะว่าด้วยตัวเลขประมาณนี้จะขับสนุกจะให้ character ของความเป็น BMW ได้ไหมแต่พอลองขับจริงแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ที่ลองขับมาเนี่ยโอ้โห ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะกับ torque 400 นิวตันเมตรนี่มันเหลือๆมากๆเลยทีเดียวนะครับทำให้เจ้าคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ขับสนุกมากๆนะฮะกับความเป็นเครื่องยนต์สันดาปนะครับอ่ะลองขับไปดูครับนี่ผมขับในเมืองรถติดๆใช้งานจริงๆเลยนะ ถือว่า พูดถึงช่วงล่างก่อนแล้วกันนะ ในความรู้สึกของผมเนี่ยด้วยความเป็น BMW เนี่ยกับความเป็นช่วงล่างของ BM เนี่ยให้ความนุ่มและความหนึบได้ดีเลยทีเดียวนะครับเป็นรถที่อาจจะไม่ได้นุ่มนวลมากที่สุดแต่ มันแลกมาด้วยรถที่คุณสามารถใช้ performance ของรถยนต์ในการขับขี่เนี่ยได้ดีแล้วก็ได้เต็มที่เรียกว่าขับสนุกดีกว่านะครับเราสามารถใช้ความเร็วสูงเนี่ยได้อย่าง เต็มที่โดยที่คุณจะไม่รู้สึกว่า คุณต้องกังวลอะไรเลยเจ้าคันนี้เนี่ยสามารถทำความเร็วสูงสุดนะฮะกับเครื่องยนต์ตัวนี้ได้ถึง235 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับโหถือว่าเอาเรื่องอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะ ตอนนี้ผมมีพื้นที่เล็กน้อยครับผมจะลอง kick down ดูนะฮะแบบสั้นๆ1 2 3ป่ะ โอ้โหซุ้มเสียง เรียกว่ามี เข้ามาในห้องโดยสารมากถึงแม้จะเป็นเครื่องดีเซลนะจริงๆเครื่องดีเซลต้องบอกว่ามันมีเสียงอยู่บ้างนะแต่ว่า BMW เนี่ยทำเครื่องดีเซลมาได้ ดีทีเดียวครับไม่ได้เสียงดังมากจนเกินไปแล้วก็ยังมีเสียงให้อรรถรสนุ่มๆขึ้นมาในห้องโดยสารเนี่ยเรายังให้ความรู้สึกกับความเป็นเครื่องยนต์สันดาปกับเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยได้ดีมากๆอันนี้ผมชอบนะครับ แล้วก็รถคันนี้อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกเลยอันนี้คือไม่พูดไม่ได้เลยนะกับ การประหยัดน้ำมันครับ ถึงแม้ว่าจะอยู่ภายใต้โลโก้ BMW นะครับแต่ BMW ทำเครื่องยนต์ดีเซลออกมาได้ดีมากๆครับเพราะเจ้าคันนี้เนี่ยกับถังน้ำมันของเขาที่ BMW ให้มาเนี่ยมากถึง 60 ลิตรนะครับและ 60 ลิตรนี้มันสามารถที่จะขับไปได้ถึง 1,200 กว่ากิโลกับน้ำมันเต็มถังเพราะตอนแรกที่ทอมเติมน้ำมันเต็มถังมาเนี่ยตัวเลขที่โชว์ขึ้นมาเนี่ยได้ถึง 1,200 กว่ากิโลโอ้โห ถือว่าใช้งานได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวครับ และประหยัดมากๆนะ สมรรถนะของเครื่องยนต์เนี่ยกับตัวเลขระยะทางในการใช้งานเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลย ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่ารถอืดจนระยะทางมากขึ้นหรือประหยัดจนเกินไป แต่มันได้ทั้ง performance สมรรถนะ แล้วก็ได้ระยะทางที่ได้ถึง 1,000 กว่ากิโลเนี่ยโอ้โห ผมถึงกับว้าวเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นผมเชื่อว่าใครจะเลือก BMW Series 5 เนี่ยอาจจะต้องมีความลังเลแล้วล่ะ กับเจ้า 530e ซึ่งเป็นรถยนต์ Plug-in Hybrid นะครับ ถึงแม้ว่าเจ้าคันนั้นจะมีในเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วยเนี่ย แต่เครื่องยนต์ดีเซลที่วิ่งได้ถึง 1,200 กิโลเนี่ย ผมถือว่าอันเนี้ยมันเป็นความยากในการตัดสินใจแล้วล่ะ เพราะว่าเจ้าดีเซลก็ทำออกมาได้ดีไม่แพ้กันครับ พวงมาลัยน้ำหนัก ใช้ได้เลยครับ ไม่ได้หนักเกินไป แต่ก็ไม่ได้เบาจนเกินไปครับ การใช้งานในเมืองกับรถติดๆแบบนี้ครับ ถือว่า ไปได้ดีเลยครับ ในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ย ตอนเรา kick down กับความเป็นเครื่องยนต์ดีเซลกับความเป็นสันดาปเนี่ย ในช่วงของหัวเกียร์เนี่ยอาจจะมีการรอรอบสักเล็กน้อยนะครับ แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะครับว่าเจ้าคันนี้เขามีระบบ Mild Hybrid นะฮะกับแบตเตอรี่อีก 48 โวลต์เนี่ยใส่เข้ามาในตัวนี้ด้วยนะครับ มันทำให้ เวลาคุณ kick down หรือการเร่งแซงเนี่ยมันก็ไม่ได้อืดอาดมากนักนะครับ มีมอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วยด้วยตรงจุดนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากที่จะเร่งแซงแบบ จริงจังเลยเนี่ย แน่นอนในส่วนของ Paddle Shift เขามี ปุ่ม Boost นะฮะให้เรากดนะฮะเพียงให้คุณกดค้างไว้ครับ มันก็จะขึ้นนี่ครับนับถอยหลัง 10 9 8ตรงนี้คุณก็สามารถเร่งฉีกหนีเร่งแซงได้แบบ เหลือๆเลยครับคุณผู้ชมมีมาให้ใช้เลย เนี่ยครับพอ10วิก็หยุด ก็หมดเหมือนคุณกดในตัดยังไงอย่างนั้นเลย อันเนี้ยดีถ้าคุณอยากใช้ก็สามารถกด Paddle Shift ค้างไว้ได้นะครับ ผมขออนุญาตเปลี่ยนโหมดนิดนึงก็แล้วกันนะผมปรับไปในส่วนของโหมดสปอร์ตครับ โหมดสปอร์ตนะครับโอ้โหพอปรับโหมดสปอร์ตปุ๊บในส่วนของเบาะเองเขาก็จะบีบกระชับตัวเราให้เรายึดอยู่กับเบาะได้แบบ มั่นใจมากขึ้นครับผมรอ kick down นะครับ5 4 3 2ไป โอ้โหมานี่คิดดีขึ้นครับโอ้โห ตามเท้ามากขึ้นดีกว่า ตามเท้ามากขึ้น โอ้ไปดีเลยครับ แต่อย่างที่บอกว่าเครื่องตัวนี้ผมรู้สึกว่าในส่วนของหัวเกียร์อาจจะมีรอรอบนิดนึง สักนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่าพอเขาดึงออกไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันฉุด body ของซีรีส์5ไปได้แบบชิลๆเลยนะ นี่เป็นเครื่องดีเซล4สูบเท่านั้นนะฮะ Twin Power Turbo แรงม้า197แรงม้า แต่ torque มันเยอะฮะ400 นิวตันเมตร ว้าว ผมลองเปลี่ยนโหมดเป็น Efficient นะครับ Mood and Tone ในรถก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ตาม character ของโหมดต่างๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วคุณผู้ชมก็สามารถ customize ในส่วนของตัว Ambient Light ต่างๆ ได้นะครับ พอมาถึงตอนนี้นะครับแหมผมแอบมีความคิดขึ้นมาในใจนะครับว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมที่กำลังจะตัดสินใจเลือก BMW Series 5 เนี่ยอาจจะมีความลังเลแล้วล่ะว่า กับ 2 เครื่องยนต์ ทั้ง ดีเซล 4 สูบ Twin Power Turbo 197 แรงม้า torque 400 นิวตันเมตร กับ Plug-in Hybrid ที่อาจจะให้แรงม้ามากกว่าบวกมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาใช้ไฟฟ้าได้ อันนี้เราขอแยกเจ้าตัว i5 เนี่ยไว้ตั้งหากนะฮะ กับความเป็นไฟฟ้า 100%เนี่ยสองตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดจะให้เลือกจริงๆเนี่ย เป็นผม ผมแอบมีใจให้เจ้าเครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้นะครับ เพราะมันประหยัดน้ำมัน 1 ถังพันกว่ากิโล แรงม้าเรี่ยวแรงของเขาก็ไม่ได้น้อยหน้าใคร ใช้งานได้แบบชิลๆสบายๆ ที่สำคัญราคาค่าตัวต่างกันกับเจ้าตัว Plug-in Hybrid ถึงประมาณเกือบ 200,000 บาทนะฮะ ดังนั้นเจ้าคันนี้สนนราคาอยู่ที่ 3,779,000 บาทเท่านั้น ว้าว อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วล่ะครับ ว่าอยากจะได้แบบไหน แต่สำหรับผม ผมแอบชอบเจ้าตัวดีเซลนี้ พอสมควรเลยทีเดียวครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะฮะของ TomStory Car X Lifestyle ใน EP นี้นะครับผม ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันได้ใหม่ EP หน้าครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย